เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆนะผู้ชมไปเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Mitsubishi Lancer ครับรถปี 05 รถสวยๆนะครับขายกันถูกๆเพียง 29,000 บาทเท่านั้นเองราคาคุ้มๆครับ สีสันยังสวยเดิมบางเครื่องดีเกียร์ออโต้ เคยติดแก๊สนะครับเคยติดแก๊ส ล้อแม็กสวยๆยางดอกดีรถไม่เคยชนสีก็มีด้านบ้างดีซีดบ้างตามอายุการใช้งานครับ ภาษีขาดไม่กี่เดือนเท่านั้นเองไปต่อตอนโอนได้เลยไม่มีปัญหา มีติก็คือต้องเติมน้ำยาแอร์นะครับนอกนั้นก็สมบูรณ์ครบ เกียร์ออโต้ด้วยเบาะผ้าเดิมไม่ขาดฟูๆขายแค่ 29,000 บาทเท่านั้นครับ ท่านใดสนใจก็ไปดูไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองถ้าชอบฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับมาชี้เป้ารถสวยๆและซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆคันนี้ปี 2005 นะครับขาย 29,000 บาท สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ